ดีค่ะ สวัสดีค่ะก็อยู่กับช่อง แล้วค่ะ วันนี้นะคะ จะมาเล่น มายคราฟ Yaya channle room 2019 ค่ะ ซึ่งห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะ ซึ่งยาย่าก็มีอะไรบอกด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรืออะไรที่ทุกคนไม่ค่อยชอบนะคะ ยาย่าก็ขออภัยด้วยนะคะงั้นเรามาสร้างบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ พอดีว่าหายไปเป็นเดือนเลยนะคะ เพราะว่า กระโดดไม่ขึ้น เพราะย่าต้องไปเรียนนะคะ แล้วไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะทำ บางครั้งก็ไม่ว่างค่ะ ถึงแม้จะไม่เรียน นั้นเรามาเริ่มอันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งยาย่าจะ เอาไม้ที่มีอยู่แล้วกันนะคะ นี่ไม้สีส้ม ซึ่งมันไม่เข้ากับไม้สีนี้เลย แต่เราก็ต้องทำนะคะ นี่ โอ้ย เจ็บ เลือดอยู่ครึ่งหลอดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะแค่ครึ่งหลอด ยาย่าชอบกระโดดไม่เข้าอ่ะ สงสัยต้องทำบันไดแล้ว ยาย่าทำบันไดดีกว่า บันได อันนี้คือวิธีคราฟบันไดแบบ ขี้เกียจนะคะ ไม่ต้องวางบล็อกเองค่ะ ให้เขาคราฟเอง เอ๊ะทำแบบนี้ค่ะ วางผิดที่ วางผิดชีวิตเปลี่ยน ย่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วนะคะ นี่เฮ้ยหมดพอดีเลย นี่สวยอยู่นะคะ เกือบจะไปทุบไม้ ตอนนี้ไม้ก็เหลือ4บล็อกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งยาย่าไปตัดไม้ดีกว่าค่ะ ตัดไม้ ขวานใกล้จะพังแล้ว ตัดไม้ใกล้ๆบ้านดีกว่านะคะ ย่าตัดต้นอะไรดี ย่าตัดต้นนี้ดีกว่าค่ะ โอ๊ย กล้องมันหมุนไม่ไป อันนี้ นี่ต้นนี้ดีกว่า ถ้าลืมนะคะว่าต้นไม้สีไหนจะแปลเป็นสีอะไร ก็เก็บไปเถอะค่ะ สีไม่สวยหรือสีสวยย่าก็เอาหมดค่ะ อาจจะเสีย อาจจะไม่ค่อยพูดตอน ตัดต้นไม้นะคะเฮ้ยเจอโอ๊ก เอ้า ที่ขุดพังซะนั้น เก็บแต่โอ๊กก็ได้ โอ๊ยหิว เพิ่งสังเกตเห็นว่าตัวเองหิว ไม่เป็นไรค่ะ มีแตงโมเยอะมากเลย โอ๊ย ทำไมมันชอบไป ย่าก็เล่นไม่ค่อยถนัดแล้วนะคะเพราะว่าไม่ได้เล่นนาน เป็นเดือนนะคะเป็นสัปดาห์เดือนถึงไหมอ่ะ ถึง เพราะว่าอันนี้ถ่ายตั้งแต่ เดือน เมษายนหรือเปล่า แต่ตอนปิดเทอมอะค่ะตอนนี้เปิดเทอมแล้ว มา ดูซิว่าจะแปลไม้ได้สีอะไรย่าก็จะได้จำให้แม่นยำขึ้น โอ้ย เดี๋ยวจะจำให้แม่นขึ้น อ๋อสีนี้ แต่ย่าว่าสีนี้มันดูซีดๆนะคะย่าก็ไม่ชอบมันแหละ โอ้ย ตกน้ำอีกแล้ว ก็ไม่ค่อยถนัดบ้านนะคะ อยู่ในบ้านสิ โอ้ย โอเค ต่อกันเลยว่าทำไมมันดึกไวจังเลยเพิ่งเข้ามาเล่นนะเนี่ย ไม่โอ้ย ตกอีกแล้ว เดี๋ยวมี monster มาเดี๋ยวก็ มีเรื่องราว แล้วก็มีเรื่องราว รู้แหละย่าจะทำสไตล์หนึ่ง แต่ย่าขอ ทุบไม้ ไม่มีขวานก็เลยต้องเรียกว่าทุบ เก็บไม่ถึงโอเคเก็บถึงแล้วนะคะ เก็บ อ๋อ ต้องเสียเวลาทุบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตกขี้เกียจเก็บงั้นเก็บวัน แล้วเก็บตอนเช้าดีกว่า ตอนเช้าในเกม วางไม้จะพอไหม ความยาวไม้มันเยอะ เอ้ย อืด มันต่อยากอยู่นะคะเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นนานแล้วก็จะดูแบบ ยังไงก็ไม่รู้ โอเค อุ้ยพอดีเลย เกมหมดพอดี บ้านยังไม่เสร็จเลยนี่มัน EP 3แล้วนี่ เพิ่งรู้ตัว โอเค ไม่มีซอมบี้ วันนี้ก็ไม่ได้นอนเช่นเดิมเพราะมีขนแกะแค่2 อันเอง งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวย่าจะ งั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวย่าจะไปล่าหาขนแกะอีกตัวเดียวแล้วสีขาวก็จะได้คราฟเตียงแล้วเพราะตอนนี้ย่ามี2นะคะ มันคราฟรวมกันไม่ได้แล้วอะค่ะทุกคนอย่าพึ่งอันนี้ รู้สึกว่าเหลือกระจกอีกไหมเนี่ย ไหนกระจก ไม่มีกระจกในตัวแล้วเหรอ กระจก อุ้ย เสียง Enderman อยากกลัว Enderman ที่สุดเลยอะ ที่มันตัว warp ได้ค่ะ ก้มหน้าไว้ แต่ตอนนั้นย่าก้มหน้าแล้วนะคะ มันก็ยังฆ่าย่าเลย ย่าไม่เข้าใจมันอะ อุ้ยเสียง ย่ากลัวมากเลยอะกลัว monster ถ้ามี monster อยู่เนี่ย ย่ากลัวสุดๆเลย แล้วตัดไปตอนเช้ากันดีกว่าไหม ตัดไปตอนเช้า ย่าไม่กล้ามองหน้าทำไงดี โอ้ย เอ้ยเมื่อกี้เห็นอ้า กลัว เฮ้ยทำไมมันไม่เช้าเร็วๆเหมือนเฮ้ย เริ่มเช้าแล้ว เย้ เพราะว่าแสงมันเริ่มแล้วทำไมมันต้องอยู่ที่บ้านเราด้วย แสงตรงสว่างขึ้น ทำไมถ้ามีแดดประเทศไทยป่านนี้เช้าตั้งนานแล้วนะ เช้าตั้งนานแล้ว ดูอาทิตย์พระอาทิตย์พระอาทิตย์แม่อย่าดูข้างๆ มันยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลย ยาย่าจะดู ดวงจันทร์จนกว่ามันจะไปอยู่ตรงนู้น ไปขี้เกียจดู Enderman อยู่ตรงหน้าเลย ย่าจะพยายามก้มนะคะ ทุกคนอย่ารำคาญนะคะ ย่ากลัวค่ะ ย่ากลัวตายนะคะ เพราะย่ายังไม่มีที่ save เลยค่ะ ถ้าย่าตายนะย่าต้องไปเกิดใหม่หมดเลยนะคะ สงสารย่าบ้างเถิด รอให้มันเช้าก่อน รอให้มันเช้าก่อน งั้น EP ต่อไปนั้นตามหาแกะนะคะ EP นี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรมาก เพราะ Enderman ตัวเดียว ยาย่าไม่มีที่ save ทีก็เลยกลัวๆหน่อยนะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กดหยุดเลย